Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, 'cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just on my avatar. This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah.
I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way.
สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพี่เปียกแอดมินช่องแมงงอชาแนลกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้แอดมินก็อยู่กับมอเตอร์ไซค์ Bajaj Dominar 400 นะครับ ซึ่งแอดมินก็เพิ่งจะไปรับมาเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานะครับ ที่ศูนย์สิริชัยมอเตอร์เซลสาขาสระบุรีนะครับ ก็หลังจากที่แอดมินนะครับได้ลงในส่วนของคลิปบรรยากาศวันที่ไปรับรถมานะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับได้มาคอมเมนต์มาสอบถามกันอย่างมากมายนะครับ เกี่ยวกับตัวรถเองหรือว่าในส่วนของอารมณ์ความรู้สึกที่ใช้งานกับเจ้า Bajaj Dominar 400 คันนี้ของแอดมินนะครับ ซึ่งในวันนี้เดี๋ยวแอดมินก็จะทำตามคำเรียกร้องนะครับ ก็จะมาแชร์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันในส่วนของ feeling อารมณ์ความรู้สึกที่ได้ใช้งานเจ้า Bajaj Dominar 400 นะครับ ซึ่งคันนี้แอดมินหลังจากที่ไปรับมาแล้วนะครับ ก็ขับ run-in มาตอนนี้ไมล์ก็อยู่ที่ประมาณ 200 กว่ากิโลเมตรแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่ารู้สึกอย่างไรบ้างกับรถคันนี้ครับ ข้อมูลของรถมอเตอร์ไซค์ Bajaj Dominar 400 พิกัดเครื่องยนต์ 400 ซีซี ปริมาตรกระบอกสูบจริงอยู่ที่ 373.3 ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ จุดระเบิดแบบ 3 หัวเทียน ระบบเกียร์เป็นแบบ 6 สปีด พร้อมระบบ slipper clutch ถังน้ำมันมีความจุ 13 ลิตร ระบบกันสะเทือนโช้คอัพหน้าเป็นแบบ Upside Down ขนาด 43 มิลลิเมตร ระบบกันสะเทือนด้านหลังเป็นแบบโช้คอัพเดี่ยวโมโนโช้คแบบมี sub tank ล้อหน้ามีขนาด 110/70 ขอบ 17 ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกพร้อม ABS ของ ByBre ล้อหลังมีขนาด 150/60 ขอบ 17 ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกพร้อม ABS จาก ByBre เช่นเดียวกับล้อหน้า มาในส่วนของระบบไฟทั้งไฟหน้าไฟท้าย รวมไปถึงไฟเลี้ยวเป็นแบบ Full LED ทั้งคัน ชุดโคมไฟไฟหน้าของ Bajaj Dominar 400 มีความสว่าง ทั้งไฟต่ำและไฟสูง สามารถมองทัศนวิสัยได้อย่างชัดเจน ประกับแฮนด์มีไฟแสดงตำแหน่งสวิตช์ไฟต่างๆ ทั้งซ้ายและขวา มาดูในส่วนเรื่องของเรือนไมล์กันบ้าง เรือนไมล์ด้านบนมีแสดงรอบเครื่องยนต์ ความเร็ว ระดับน้ำมันเชื้อเพลิง ในส่วนของเรือนไมล์ด้านล่าง แสดงตำแหน่งเกียร์ เวลา ระยะทางรวม สำหรับ Bajaj Dominar 400 คันนี้ก็เป็นรุ่น Touring นะครับ ก็มีของแต่งมาให้กันแบบครบๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็นกันลมทั้งซ้ายและขวา ชิวหน้าแบบทรงสูงนะครับ แล้วก็ยังรวมไปถึงมีการ์ดแฮนด์ติดตั้งมาให้ด้วยล่ะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสติกเกอร์กันลายที่ถังน้ำมัน ชุดแหลกข้างทั้งสองข้างวัสดุเป็นพลาสติก ไม่ใช่วัสดุที่เป็นโลหะนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้วัสดุที่เป็นโลหะก็สามารถไปสั่งทำแล้วก็มาติดตั้งเองได้นะครับ ชุดแหลกท้ายวัสดุเป็นโลหะพร้อมที่พิงก้นของคนซ้อน ในส่วนของถาดกล่องนั้นแอดมินซื้อมาติดตั้งเองนะครับ และนอกจากนี้ก็ยังมีที่ติดตั้งที่จับมือถือด้านบนเหนือเรือนไมล์มาให้ด้วยครับ
เอาละครับทุกคนก่อนที่จะไปฟังในส่วนเรื่องของ feeling อารมณ์ความรู้สึกในการใช้งานในการขับขี่เจ้า Bajaj Dominar 400 คันนี้ของแอดมินนะครับ ตอนนี้ก็มาทำความรู้จักกับ Bajaj กันสักเล็กน้อยนะครับ บริษัท Bajaj ก็เป็นบริษัทจากประเทศอินเดียนะครับ เป็นแบรนด์ยักษ์ใหญ่อันดับ 3 ของโลกนะครับ แล้วก็เป็นอันดับ 2 ของประเทศอินเดียนะครับ ผลิตรถจักรยานยนต์ รถ 3 ล้อ รถสกูตเตอร์นะครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับอาจจะไม่ค่อยคุ้นชินนะครับ ในบ้านเรา biker ส่วนใหญ่ก็จะรู้จักในแบรนด์ของ ทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือ Honda Yamaha Suzuki Kawasaki นั่นเองนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับก่อนที่จะมาทำตลาดนะครับแอดมินเองก็ไม่รู้จักแบรนด์นี้เหมือนกันนะครับจนบาจาจเริ่มเข้ามาทำตลาดควบคู่กับอีก 2 แบรนด์ Husqvarna แล้วก็ KTM นั่นเองนะครับแอดมินก็ลองศึกษาดูนะครับเพราะราคาในตอนนั้นก็ถูกกว่าหลายๆแบรนด์นะครับแม้จะมีราคาพอสมควรนะครับแต่ก็ยังถูกกว่าหลายๆแบรนด์เจ้าตลาดนั่นเองนะครับ หลังจากที่ได้ศึกษาหาข้อมูลแล้วก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะครับในตอนนั้นแต่ก็ไม่ได้ตัดสินใจซื้อมาไว้ใช้งานซื้อมาลองขับขี่ท่องเที่ยวแต่อย่างใดนะครับก็ ยังมีความลังเลอยู่บ้างก็เหมือนกับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่มั่นใจในแบรนด์ทางฝั่งญี่ปุ่นมากกว่านั่นเองนะครับ จนมาถึงตอนนี้นะครับบาจาจก็ กลับมาทำให้แอดมินได้สนใจอีกครั้งในการประกาศลดราคานะครับจากราคา 149,000 บาทนะครับลงมา 50% นะครับเหลือ 74,500 บาทในรุ่นบาจาจโดมิน่า400 คันนี้นี่เองนะครับแอดมินก็เลยได้ตัดสินใจติดต่อไปยังเซลล์ที่ศูนย์สิริชัยมอเตอร์เซลล์นะครับแล้วก็ได้จองแล้วก็ไปรับรถในวันถัดไปนั่นเองนั่นก็คือวันที่ 21 เมษายน 2567 ที่ผ่านมานั่นเองนะครับทุกคน
มาถึงในเรื่องของ Top Speed นะครับที่เพื่อนๆหลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะครับเรื่องของ Top Speed นั้นรถคันนี้นะครับแอดมินก็เคยได้ไปชมในส่วนของการรีวิวของจากต่างประเทศนะครับมีคนที่ รีวิวนั้นทำได้จนถึงความเร็วสูงสุดประมาณ 190 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียวซึ่งตรงนั้นแอดมินไม่แน่ใจว่าเป็นการ ตกแต่งหรือว่าการดัดแปลงเครื่องยนต์อะไรมาหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจว่าเป็นรถเดิมๆหรือเปล่านะครับแล้วก็รีวิวในส่วนของที่แอดมินมั่นใจว่าเป็นรถเดิมๆก็เห็นมีคนทำได้อยู่ความเร็วสูงสุด top speed อยู่ที่ประมาณ 170 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับซึ่งแอดมินก็ มีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับในช่วงที่ไปรับรถคันนี้กลับมาแล้วก็ขับกลับบ้านนะครับในช่วงกลางคืนช่วงค่ำๆนะครับแอดมินก็ได้ลอง top speed เป็นช่วงเวลาสั้นๆนะครับถนนช่วงนั้นก็เป็นเส้นตรงพอดีนะครับก็ลองเปิดคันเร่งดูนะครับในช่วงของเกียร์ 6 ก็ได้สูงถึงประมาณ 154 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับซึ่งตรงนี้แอดมินก็ไม่กล้าเปิดคันเร่งไปต่อนะครับจริงๆแล้วสามารถเปิดคันเร่งแล้วก็บิดไปต่อได้นะครับ ได้อีกเยอะพอสมควรนะครับซึ่งเดาๆว่าก็น่าจะมีความเร็ว top speed แตะๆอยู่ที่ 160 ถึง 170 เลยทีเดียวนะครับแต่แอดมินก็กลัวแล้วนะครับระดับความเร็วขนาด 154 กิโลเมตรก็ถือว่าเร็วมากแล้วนะครับ แล้วก็ตามนิสัยหรือว่าตามจริต ลักษณะการขับของแอดมินเองก็เป็นคนที่ ขับออกทริปท่องเที่ยวนะครับ เน้นขับไปเรื่อยๆ ชมวิวสองข้างทางนะครับ เน้นขับกับเพื่อนๆ ความเร็วที่ใช้ในกลุ่มที่แอดมินไปขับด้วยนะครับ ซึ่งก็มีทั้งรถ touring รถคลาสสิก แล้วก็รถสกูตเตอร์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 110 120 อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนในรถคันนี้นะครับ ความเร็ว top speed ที่แอดมินคิดว่าน่าจะพอดีพอเหมาะในการขับขี่ทริปขับท่องเที่ยวหรือว่าใช้ในชีวิตประจำวันก็อยู่ในระหว่างตั้งแต่ 100 110 120 ไปจนถึง 130 นะครับ คิดว่าความเร็วประมาณนี้รถ ไม่เข็นแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวแอดมินก็จะรีวิวในส่วนของท่านั่งให้ทุกคนได้ชมได้พิจารณากันบ้างนะครับแอดมินเองนั้นก็สูงอยู่ 165 เซนติเมตรนะครับเจ้า Bajaj Dominar 400 นั้นก็มีความสูงจากพื้นอยู่ที่ 1,112 มิลลิเมตรนะครับมาดูกันนะครับท่านั่งจะเป็นอย่างไรแอดมินจะวางเท้าลงพื้นได้เยอะแค่ไหนนะครับทุกคน นี่นะครับแอดมินก็คล่อมแล้วนะครับฝ่าเท้าที่แตะพื้นลงไปก็ บัลเล่บัลเล่ขยิงขยิงประมาณนี้นะครับซึ่งรถคันนี้ก็มีน้ำหนักอยู่ที่184 กิโลกรัมนะครับซึ่งแอดมินมองว่าไม่หนักเกินไปนะครับสำหรับแอดมินก็ควบคุมได้ control ได้นะครับ คือว่าแอดมินก็มีความรู้สึกว่ามันเบากว่าเจ้า Burgman 400 อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ Burgman 400 นั้นก็มีน้ำหนักอยู่ที่ 218 219 กิโลกรัมนะครับคันนี้ก็เบากว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับทำให้แอดมินนั้นสามารถ control ได้นะครับ balance รถก็ดีพอสมควร เลยทีเดียวนะครับทุกคนก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับแอดมินมองว่านะครับเพื่อนๆที่สูงประมาณ 160 นะครับขึ้นไปก็น่าจะขับได้นะครับก็ช่วยด้วยการลอง หาบูทสูงๆมาใส่หรือว่ารองเท้าที่มีพื้นสูงๆมาใส่ก็ช่วยได้เยอะแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเพื่อนเพื่อนที่สูงตั้งแต่ 165 เซนขึ้นไปไปจนถึง 175 180 ก็น่าจะควบคุมได้ง่ายได้สบายแน่นอนนะครับ ต่อมามาคุยกันในเรื่องของ feeling อารมณ์ความรู้สึกกันบ้างนะครับ ที่ได้ขับขี่ได้ใช้งานเจ้า Dominar 400 run in มาตอนนี้ก็ประมาณ 250 กิโลเมตรแล้วนะครับ ความรู้สึกก็เป็นรถที่ขับง่ายนะครับ เครื่องดีกำลังดีนะครับ เบรกก็ดีเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังเล็กน้อยนะครับ ในส่วนเรื่องของเบรกนะครับ เบรกหน้า ที่เป็น ABS ของ b y b นะครับก็ค่อนข้างดีนะครับกำลงไปนิดหนึ่งก็อยู่แล้วนะครับ ในส่วนของเบรกหลังนะครับ เวลาที่จะกดเบรกก็ค่อนข้างลึกพอสมควรเลยนะครับ ทุกคนตรงนี้แอดมินก็จะไม่ค่อยคุ้นชินสักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนเรื่องของระบบเบรกนะครับ เพราะว่า ระยะกดนะครับมันค่อนข้างต้องใช้ ระยะเยอะพอสมควรนะครับ ตรงนี้ก็จะคล้ายๆกับ Royal Enfield Hunter 350 ที่แอดมินเคยไป ลอง test มาก่อนหน้านี้นะครับ ตัวนั้นก็ระยะเบรกค่อนข้างลึกพอสมควร แต่ก็ต้องค่อยๆทำความเข้าใจแล้วก็ทำความคุ้นชินไปเรื่อยๆนะครับ ก็หลังจากที่แอดมินนั้นใช้มอเตอร์ไซค์สกูตเตอร์ อย่าง Burgman 400 มาประมาณปีหนึ่งนะครับ แล้วพอปรับเปลี่ยนมาใช้เจ้ามอเตอร์ไซค์ที่มีเกียร์แบบนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับรถ ให้มันกลับมาอีกสักเล็กน้อยนะครับ อีกไม่นานก็น่าจะชินแล้วละครับทุกคนสำหรับเจ้ารถคันนี้ Bajaj Dominar 400 นะครับ มาในส่วนเรื่องของระบบการสะเทือนกันบ้างนะครับโช้คอัพด้านหน้าที่เป็นโช้คอัพแบบ Upside Down ความกว้างหรือว่าความใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 43 มิลลิเมตรนะครับ ก็ความรู้สึกนะครับสำหรับโช้คอัพ Side Down นะครับชุดนี้นะครับการสะเทือนด้านหน้าตรงนี้ก็บอกได้เลยว่าก็คือทำงานได้ดีนะครับซับแรง ซับการสะเทือนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ อาจจะไม่ได้นุ่มนวลเท่ากับ Suzuki Burgman 400 นะครับ ที่มีความนุ่มนวลกว่าในเรื่องของการสะเทือนด้านหน้านะครับ แต่ก็ไม่ได้แย่นะครับ ถือว่าดีกว่ารถหลายๆรุ่นทั่วๆไปเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของการสะเทือนด้านหลังนะครับ ที่เป็นแบบ monoshock โช้คอัพเดี่ยวแบบมี sub tank นะครับ ก็ไม่แข็งไม่ได้กระด้างจนเกินไปนะครับ เวลาตกหลุมเวลากระแทกนะครับ ก็ไม่ถึงกับทำให้เรา ไตสะเทือนแต่อย่างใดนะครับ ถือว่าทำงานได้ดีแล้วก็ซับแรงซับการสั่นสะเทือนได้ดีพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ในส่วนเรื่องของเครื่องยนต์นะครับ ความรู้สึกในการใช้งานนะครับทุกคนในส่วนของการเข้าเกียร์นะครับแอดมินรู้สึกว่าในช่วงเกียร์ 1 เกียร์ 2 เกียร์ 3 เกียร์ 4 นั้นก็ค่อนข้างที่จะมีแรงสั่นสะเทือนนะครับ จากเครื่องขึ้นมาที่แฮนด์ของเราทำให้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนตรงนั้นได้นะครับ ประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ก็ขอเทียบกับในส่วนของ Royal Enfield Classic 350 นะครับ เจ้าคันนี้จะสั่นสะเทือนมากกว่าในช่วงเกียร์ 1 2 3 4 นะครับ แต่พอขึ้นเกียร์ 5 เกียร์ 6 บอกได้เลยว่ารถคันนี้ smooth มากๆเลยทีเดียวนะครับ แรงสั่นสะเทือนนั้นน้อยลงอย่างชัดเจนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ speed ความเร็วในช่วงเริ่มต้นช่วงกลางช่วงปลายก็ดีด้วยนะครับ ยิ่งช่วงเกียร์ที่ 6 นั้นบอกได้เลยว่า smooth แล้วก็ขับสนุกมากๆเลยทีเดียวนะครับทุกคน แต่ว่าแอดมินก็รู้สึกว่ามันจะ ท่านั่งนะครับทุกคนมันจะค่อนข้างที่จะก้มๆไปสักเล็กน้อยนะครับ ถ้าขับทางไกลจริงๆอาจจะมีเมื่อยนะครับ ตรงนี้แอดมินก็คิดว่าน่าจะมีการดัดแปลงในส่วนเรื่องของตุ๊กตาแฮนด์แอดมินอาจจะยก เปลี่ยนชุดตุ๊กตาแฮนด์ให้มันสูงขึ้นนะครับ เวลากำแฮนด์นะครับ จับแฮนด์จับคันเร่งนะครับ มันก็จะได้ มีท่าทางการขับที่สบายขึ้น ก็พูดง่ายๆว่าน่าจะเป็น touring เต็มตัวนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ลักษณะรถเดิมๆนะครับ Bajaj Dominar 400 มันก็จะเป็นรถ Naked กึ่ง touring นะครับทุกคนก็พูดง่ายๆว่าเป็น Naked Tourer นั่นเองนะครับ ก็ไม่ใช่ เป็นรถ touring 100%นั่นเองนะครับ เวลานั่งเวลาขับก็ต้อง โน้มลงไปนะครับ ก้มลงไปเล็กน้อยนะครับ ขับทางไกลน่าจะเมื่อยพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับทุกคนสำหรับ Dominar 400 นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น touring นะครับที่ลดราคาจากราคา 149,000 บาทลงมาเหลือ 74,500 บาทนะครับ พร้อมกันนี้ก็ยังมีของแถมในส่วนของ ประกันรถหาย 1 ปีนะครับ จดทะเบียนพรบฟรี ตรงนี้แอดมินมองว่าเป็นอะไรที่คุ้มค่าน่าลองมากๆเลยนะครับ ยังไงแล้วนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูนะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะได้รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ที่สามารถทำความเร็วได้ประมาณ 100ถึง120 แบบสบายๆนะครับ ไม่เค้นไม่เหนื่อยนะครับแอดมินว่า Bajaj Dominar 400 ตัวนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนถ้าเพื่อนๆสนใจจับสนใจจองนะครับแอดมินก็ ต้องบอกว่าต้องรีบแล้วนะครับสต็อกตอนนี้ค่อนข้างเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะครับทางเซลล์ก็แจ้งแอดมินมาว่า แบบนี้นะครับสต็อกเริ่มน้อยแล้วนะครับก็คือว่าวันเดียวนะครับมีการจับจองมากถึง 40 คันกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งแอดมินไม่ทราบเหมือนกันนะครับหลังจากที่ลงคลิปนี้ไปจะเหลืออยู่ให้จับให้จองให้เป็นเจ้าของกันสักกี่คันนะครับเอาละครับทุกคนในวันนี้ก่อนจากกันนะครับแอดมินก็ขอฝากไว้เช่นเคยดูแล้วชอบดูแล้วดีดูแล้วมีประโยชน์ดูแล้วถูกใจก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แมงงอชาแนลกันด้วยนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับบอกได้เลยว่ารถคันนี้เป็นอะไรที่ครบจบมากๆเลยนะครับทุกคน รีบไปจองกันนะครับ